สวัสดีครับ อัน JR Variety นะครับ วันนี้จะมาแนะนำเทคนิคในการตั้งค่าหน้ากระดาษนะฮะในแอปพลิเคชัน Samsung Note ใน GalaxyTab ต่างๆนะครับ เพราะว่าเท่าที่เข้าไปดูในเว็บบอร์ดเนี่ยจะมีหลายท่านที่มาสอบถามว่าการตั้งค่าหน้ากระดาษให้ default เป็นแนวนอนเนี่ยทำอย่างไรนะฮะ วิธีการเราจะเข้ามาที่โน้ตของเราก่อนนะฮะ หลังจากนั้นให้มาที่ขีด สาม ขีดด้านซ้ายมุมบนตรงนี้นะครับ แล้วไปต่อที่ฟันเฟืองตรงนี้นะครับ Setting นะฮะ แล้วหาคำว่า default note style นะฮะ ตรงนี้นะ หลังจากนั้นนะครับก็จะเห็นแล้วว่าอ่าอยู่ตรงนี้นะครับที่ layout นะฮะ ปกติมันจะเป็นแนวตั้งนะครับ เอ สี่ นะครับ จะเป็น normal นะครับ ถ้าอยากได้แนวนอนก็ให้มาเลือกเป็น landscape ตรงนี้นะครับ ติ๊กไปได้เลยนะฮะ ก็เทคนิคง่ายๆก็แค่นี้เองนะครับ ทีนี้มันก็จะ default เป็นแนวนอนให้เราทุกครั้งที่เราเปิดขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังสามารถที่จะตั้งค่าหน้ากระดาษในการเลื่อนหน้าจอนะฮะ ในการเลื่อนเนื้อหา เราจะเลื่อนอจากบนลงล่างก็ได้นะครับ ก็คือ vertical หรือจะเลื่อนจากซ้ายไปขวาก็จะเป็น horizon นะครับ หรือจะเป็น สอง หน้าก็ได้ two page นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ถนัดนะครับ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็อีกเพิ่มเติมก็คือบางคนถามว่าทำไมเวลาที่กด new note ขึ้นมาใหม่เนี่ย มัน default ขึ้นมาเป็นสีดำพื้นเป็นสีดำให้นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะพื้นพื้นสีดำตรงนี้นะครับ อันเนี้ยเราก็สามารถมาเลือกให้เป็นสีขาวหรือสีอื่นๆ ตามที่เราต้องการได้ ทีนี้เมื่อเรากด new note ขึ้นมาใหม่เนี่ย มันก็จะเป็นสีขาวตามที่เราต้องการแล้วนะครับ โอเค วันนี้แบ่งปันเทคนิคเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ เดี๋ยวจะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งเป็นการสอนการใช้งานทั้งหมดของ Samsung Note ไปเลยนะฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ